พลาดไม่ได้เลยนะครับสาวสวย
ค่ะ
ของเราน้องกะละแมนี่จะพาท่านผู้ชมไปสัมภาษณ์เจาะลึกแบบหมดเปลือกกับหนุ่มน้อยไร้มลพิษมิสเตอร์มอริสเค
ค่ะ
<laughs> งานนี้มีเฮครับเพราะน้องกะละแมถูกหนุ่มมอริสเคขอแต่งงานกลางอากาศ
จริงหรือเปล่าคะถ้าสองคนนี้แต่งงานจะเกิดอะไรขึ้นเอ่ย
โอ้โห จูจีดูดีแล้วลูกน้อยคงจะออกมา น่ารักทีเดียวขาวผ่องเป็นย่องใหญ่ขาวคือไข่ปอกประมาณนั้น
นะคะส่วนจะเป็นยังไงก็คงต้องพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันต่อนะคะ
ครับ ครับ
ขอให้ตามหาคนคนนั้นให้เจอนะคะ
อืมจริงๆแล้วว่าผมว่าเจอแล้วแหละแต่เขายังไม่รู้ตัวครับตกลงเรามาหาหงายกันไหม
หนูเช่นกันค่ะ
<laughs> จะดีไหม
พี่หนูสงสารลูกตัวเองมากเลย กลัวลูกตกไปกลางคืนแล้วหากันไม่เจอพี่เอ้ย ในช่วงมุมมองแห่งรักกับกาละแมวันนี้ค่ะเราอยู่กันที่ร้านเอ็กโคนะคะศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์ตลาดนัดทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะแถวแถวเอกมัยโอ้โหวันนี้แขกรับเชิญของเราค่ะดิฉันจะชอบอกชอบใจมากค่ะส่วนใหญ่เจอใครนะคะดำกว่าเขาทุกคนเลยค่ะมาคนนี้ ดูขาวขึ้นเป็นกองใช่ไหมคะคุณพี่สวัสดีค่ะ
ใช่ครับสวัสดีครับ
พี่มอริสเคนั่นเองหรือดิฉันเจอเอ๊ะแขกรับเชิญเราชื่อคุณพนมชัยสมัครพันธ์ถามทีมงานใครคะ
เป็นงงใช่ไหมเป็นงง
ค่ะ คุณพนมชัยใครคะ
อันนี้นี่คุณแม่ประทานมาให้เลยนะ
คือชื่อจริงนามสกุลจริงคุณพี่
ใช่ ฮะ
ถ้าอยากให้คุณพี่ได้เล่าในช่วงของชีวิตที่ผ่านมาในช่วงวัยเด็กต่างๆว่าเป็นยังไงบ้างคะพี่ในวัยเด็กในตอนนั้นของตัวเอง
ในวัยเด็กนี่ก็เป็น คนที่มาอยู่ในครอบครัวที่ไม่ใช่ครอบครัวของตัวเองนะมีคนเข้ามาเลี้ยงก็มาเลี้ยงดู
ค่ะ
ฟูมฟักรักเราเหมือนลูกฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะดูแลเช้าดูแลเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็จนเติบใหญ่เราก็อายุประมาณ15ก็ออกจากบ้านด้วยการขัดแย้งอะไรกันบางอย่างในเรื่องต่างๆนานาเราก็ออกจากบ้านก็มาหาเลี้ยงตัวเองตั้งแต่อายุ15จนถึงปัจจุบันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เมื่อ2-3 ปีที่ผ่านมาเพิ่งจะเจอคุณแม่ตัวเอง
นั่นเป็นอีกเรื่องที่เป็นข่าวเป็นคราวที่ทุกคนได้ติดตามกันอยู่
อ่าฮะ
ในตอนนั้นเนี่ยในช่วงวัยเด็กของเราหรือในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อตอนอายุ15เนี่ยมันมีความขัดแย้งที่เกิดขึ้นทั้งด้านภายนอกและภายในของเราตอนนั้นในใจของเราเนี่ยเราคิดยังไงกับคนรอบข้างกับสังคมรอบข้างคะพี่
คือตอนนั้นมีความรู้สึกว่าเป็นคนแอนตี้สังคมมากคือต่อต้านสังคมหมดเลยคือแบบว่าไม่รู้ว่าตัวเองควรจะต้องรักใครหรือควรจะต้องเกลียดใครเพราะคนที่เหมือนว่าเป็นคนที่มีบุญคุณกับเราที่เราควรจะรักแต่กลับทำให้เรารักไม่ลง
อืม อืม อืมเราเลยสับสน
แต่คนเราเลยสับสนแต่คนที่มันไม่น่ารักเลยแต่เราต้องกลับไปรักอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็เลยเรารู้สึกงงๆรู้สึกว่าความรักกับเราเนี่ยมันรู้สึกช่างห่างไกลกันเหลือเกินเราไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร
อืม มองโลกในแง่ร้ายไหมพี่
ก็ ร้ายร้ายทีเดียวแหละครับเพราะว่าต้องมีเรื่องชกต่อยต่อสู้กับตัวต่อสู้กับคนอื่นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปากกัดตีนถีบนะฮะอย่างวิถีมันเป็นมาแบบนั้น
อืม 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 พอชีวิตช่วงเปลี่ยนในช่วงที่เราต้องมาทำงานหาเงินปากกัดตีนถีบตอนนั้นชีวิตมันเปลี่ยนได้ยังไงคะพี่
คือเริ่มจากชีวิต การทำงานใช่ไหมฮะก็เริ่มจากว่าเราได้มีโอกาสเข้าไปทางด้านของศาสนาคริสต์
อืม
ได้เข้าไปที่โบสถ์อะไรเงี้ยที่โบสถ์ก็ฟูมฟักสอนเราคือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราอยู่ที่บ้านเนี่ยทุกคนจะเรียกไอ้หรืออีหรือมีสรรพนามสัตว์บางอย่างมานำหน้าเราอะไรอย่างนี้นะฮะแต่พอไปที่โบสถ์แล้วทุกคนซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเพราะคนอื่นน่ะแต่ทำไมรู้สึก
ค่ะ เออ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  เออ
take care รักเราเพราะกับเรามากซึ่งเอ๊ะทำไมเพราะอะไรขนาดนี้
พูดเพราะกับเรา เราไม่เคยรู้จักมักจีกันมาก่อน
แล้วรู้เอ๊ะทำไมเขาถึงได้ ทำให้เรารู้สึกมีค่าขนาดนั้น
ค่ะค่ะ
เราก็เลยอยากรู้จักพวกเขาว่าทำไมพวกเขาถึงเป็นคนมีนิสัยแบบนี้
อืมอืม ค่ะพี่
ก็เลยทำให้เรานี่คือสาเหตุหนึ่งทำให้เราได้ไปรับเชื่อในพระเจ้าขึ้นมาใช่ไหมพอรับเชื่อในพระเจ้าปุ๊บแล้วเนี่ย
ค่ะ
ในคัมภีร์ของพระเจ้าเนี่ยจะมีเรื่องเกี่ยวความรักเนี่ยสอนคนให้รู้จักกับความรักืเยอะมากทำให้เราได้เรียนรู้ไงฮะว่า
อ มอืมอืม ค่ะ
ความรักมันเป็นยังไงแล้วก็ลองหัดลองใช้หัดไปเรื่อยๆฮะจากคนที่โบสถ์สอนบ้างอะไรบ้างแล้วจนในที่สุดก็รู้จักว่าความรักที่แท้จริงมันเป็นอย่างไร
ค่ะ แล้วมันเป็นยังไงพี่
จริงๆแล้วความรักที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นความรักที่มันมีข้อจำกัดอะไรเยอะแยะมากมายแต่ถ้าเกิดว่าให้ท่องเลยเนี่ยนะจะบอกว่าความรักนั้นต้องอดทนนาน
เออ
กระทำคุณให้
อืม ค่ะ
ไม่อิจฉา
เออ
ไม่อวดตัว
ค่ะ
ไม่หยิ่งพยอง
อืม
ไม่คิดเห็นกับตนเองฝ่ายเดียว
ค่ะ
ไม่ฉุนเฉียวไม่ช่างจดจำความผิดเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอและทนต่อทุกอย่าง
เออ เออ นี่คือความรักที่แท้จริงเลย
ขึ้นต้น นี่คือความรักใช่ครับขึ้นต้นก็ต้องอดทนใช่ครับขึ้นต้นก็ต้องอดทนลงท้ายก็ต้องอดทนคือความรักต้องอดทน
ตามพระคัมภีร์มาเลยใช่ไหม เออ เราเชื่อในสิ่งนั้น
เชื่อครับแล้วปฏิบัติและเห็นผลกับตัวเราเองด้วยคือในบางคนที่แบบว่าไม่น่าที่เรา
อืม ค่ะ
ที่เขาจะน่ารักเลยแต่เราอดทนที่จะรักเขา
อืม อืม
อดทนที่จะให้อภัยกับเขาอดทนไปอดทนจนในที่สุดเขาก็จะแสดงความน่ารักของเขาออกมาให้เราเห็น
มีการแบ่งปันความรักให้กับคนอื่นๆด้วยไหมคะ
เยอะฮะเยอะมากไม่ว่าจะเป็นครอบครัวตัวเองซึ่งตอนนี้นะฮะก็ได้มีโอกาสแบ่งปันกับน้องๆหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ค่ะ อืมๆ
กับ โอ้เยอะผมรู้สึกว่าผมมีความรักให้กับคนอื่นเยอะแยะมากมายเพื่อนฝูงอะไรทั้งหลายแหล่เต็มไปหมดนะฮะ
ค่ะ เวลาเราให้คนอื่นบางคนบอกอุ๊ยให้แล้วแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ตอบแทนอ้าวมีบางคนบอกอ้าวให้เขาแล้วเราต้องรอรับผลตอบแทนความรักของพี่เป็นแบบนั้นไหมคะ
นะฮะ ไม่ฮะความรักของพี่คือ การให้มีความสุขมากกว่าการรับ
อื
ถ้าเราให้เขาไม่มากเท่าไหร่เรามีความสุขกันเหมือนกันแล้วได้แบ่งปันอะไรให้กับคนอื่นเขาแล้วเรามีความสุขเราไม่ต้องการอะไรตอบแทน
ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้รักเราเท่าที่เรารักเขาก็ตาม
อือฮึเพราะความรักมันไม่ใช่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขาเนี่ยใช่ไหมฮะ
ไม่จำเป็น ค่ะ
อือฮึ
เวลาเขามีความรักกลับมาเวลาเราให้เขาไปเรามีความสุขเวลาได้รับแล้วเรารู้สึกไงคะ
เวลาได้รับแล้วเรามีความรู้สึกว่ารู้สึกดีนะครับรู้สึกดีที่บอกเฮ้ยมีคนให้อะไรเรามาเราก็จะรู้สึกดีแต่ในขณะเดียวกันเรามีความรู้สึกว่าสิ่งนั้นจะทำให้เราต้องให้มากขึ้นไปอีก
ก็ยิ่งจะต้องให้กินเข้าไปอีก
ใช่ครับ
ชีวิตพี่เนี่ยนะนอกเหนือจากความรักที่พี่มีให้คนอื่นเพื่อนฝูงญาติพี่น้องที่ตอนนี้เรามีอยู่รายล้อมแล้วเนี่ย
อือฮึ
พี่อยากรู้ไหมเพื่อนข้างตัวพี่เนี่ยเขารักพี่ยังไง
อยากรู้เหมือนกันนะ
นะบอกเรารักเขาเนี่ยเรามีเพื่อนฝูงเนี่ยนะ
อ่าฮะ
รักเราเปล่า
อ่าฮะ
เราคิดไปเองเปล่าเพื่อนรักเราจริงเปล่า
เออ เออ
มีมาเจอกัน
มอริสเคหรือคุณพนมชัยสมัครพันธ์ของผมเนี่ยนะเป็นเพื่อนสนิทผมคนหนึ่งเลย ก็ หลายๆคนจะดูเขาเป็นคนตลกเป็นคนเฮฮาเป็นคนแบบเฮ้ยไม่สนใจอะไรเลยจริงๆเขาเป็นคนที่ละเอียดอ่อน sensitive มากแล้วก็อ่อนไหวง่าย ใจน้อยแต่ว่าไม่ได้ใจน้อยซีซัวนะ คือ เป็นคนคิดแล้วคิดไปคิดมาแต่จริงๆเป็นคนที่จิตใจเนี่ยเป็นห่วงคนอื่นเขาจนบางทีมันลืมดูตัวเองไง นะฮะก็เป็นคนแบบนี้จริงๆหลายๆคนก็นึกว่าเขาเฮฮาไม่ได้คิดอะไรจริงๆแบบคิดใครจะพูดอะไรกับเขาเนี่ยระวังนิดนึงเขาเป็นคนคิดมากนะยังไงก็ดูแล เพื่อนผมคนนี้ด้วยใครกำลังคบกับเขาอยู่หรือว่าป้ามอกำลังฝังตัวอยู่กับกลุ่มไหนช่วยดูแลจิตใจเขาด้วย
อันแน่นะครับก็ว่าไงเลยจะเพื่อนจ๋าเอาเรื่องแรกก่อนแล้วกันนะครับให้เมาส์นี่คงจะเมาส์ลำบากแต่ว่าเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเอาด้วยความเป็นห่วงนะครับที่อยากจะฝากอะไรสักนิดนึงนะครับ คงเป็นเรื่อง เขาเรียกว่าความเป็นมอริสนะฮะเพราะว่าเพื่อนเราก็รู้อยู่นะฮะว่าเป็นตัวเองสูงมากแต่ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนเป็นห่วงมากเพราะว่าหลายๆคนเขาก็เริ่มจะมีคู่มีคู่มีคู่กันไปหมดแล้วนะฮะเพราะว่าไอการมีคู่เนี่ยมันคงเป็นเรื่องของการปรับจูนนะครับเรื่องของการปรับจูนแล้วก็ลดความเป็นตัวเองลงนิดนึงอย่างชาลีก็ลดลงมาแล้ว พี่อ๋ำก็ลดลงมาแล้วพี่เจเขาก็มีลูกกันไปหมดแล้วนะฮะเพื่อนๆมีกันไปหมดแล้วเหลือแต่เพื่อนแหละจ้านะครับเมื่อไหร่แล้วก็ลดตัวเองสักนิดนึงเพื่อที่ว่าคนที่เขารักอยู่ข้างๆตัวเนี่ยจะได้มาช่วยเฝ้าบ้านหน่อยขี้เกียจให้เฝ้าบ้านอยู่เนี่ย
<laughs> มีหลายประเด็นมากเลย
ใช่
เอาเรื่องอะไรดิเดี๋ยวคุณชาลีเนี่ย เขายังไงเขาเฝ้าบ้านให้พี่ด้วยเหรอ
ก็คือว่าคือตอนนี้เราเนี่ยซื้อบ้านติดกัน
ใครกับใครบ้างพี่
ผมชาลีแล้วก็ไม้อีกคนหนึ่งสามหลังเนี่ยติดกันอยู่ในรั้วเดียวกันเนี่ยนะฮะ
อยู่ในรั้วเดียวกันด้วย
ครับผมจริงๆแล้วเป็นบ้านจัดสรรนะเขามีเป็นบ้านเป็นบล็อกบล็อกทุกกำแพงข้างออกซะเพื่อให้มันมีเนื้อที่เพราะบ้านมันเล็ก
อ๋อ ความจริงไม่ได้รักอะไรกัน
เออเอาเนื้อที่
แชร์ น้อยๆกันเหมือนกันแชร์กันแล้วกัน
เออจะแชร์กันไปก็เลยแบบว่า
นะ
ฝากเฝ้าบ้านได้ง่ายหน่อย
อ๋อ
แล้วอยู่คนเดียวไงบ้านหลังเลอไอ้หลังเล็กนิดนึงอยู่คนเดียว
เออ เขาก็เลยบอกว่ามีคนมาอยู่ด้วยหน่อยเขาขี้เกียจเฝ้าแล้วยังไงเฝ้าบ้านเขาด้วย
อ่าฮะ ไอ้บ้านเขาไม่ต้องเฝ้าเขามีคนเฝ้าอยู่แล้ว
อ๋อใช่ไหมเดี๋ยวไปเฝ้าเขาซ้ำซ้อน
อ่าฮะ
แล้วยังไงล่ะพี่อย่างนี้แต่ละคนนี่บอกฝากทั้งนั้นเลยว่า เมื่อไหร่ล่ะเมื่อไหร่ล่ะ
คือนั่นน่ะสิอยากรู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่ถามว่ามีคนที่ถูกใจมี
เออ อ่ะ
ผ่านมาแล้วผ่านไป
อ้าวเหรอ
คือถูกใจแล้วก็ก็โอเค
ค่ะ
คือเป็นคนอาจจะเป็นคนที่แบบว่ายังมีความกลัวอยู่จากการที่เราเนี่ยเจอครอบครัวที่แบบว่าบางทีเจอครอบครัวแตกแยกอะไรเงี้ยมีความรู้สึกว่าเราคบกันไปแล้วเดี๋ยวแตกแยกขึ้นมาหรือยังไงสงสารเด็กเพราะเราไปคิดถึงตัวเองตอนเด็กๆแล้วลูกจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยยังมีความกลัวตรงนั้นอยู่บ้างไงก็เลยยังมีความรู้สึกเขาเรียกอะไร
อืม เออ ค่ะค่ะ อืมอืมเออ อืมอืมอืม อืมอืมอืม ค่ะค่ะค่ะ
ยังไม่กล้าโถมไม่เต็มตัวยังแสดงว่าฉันยังเป็นอย่างนี้ฉันสบายอยู่อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วถามว่าเหงาไหมนะ
อ่า เออเออ อืมอืมอืม
เหงา ทุกวันเนี่ยนอนซบหมอนร้องไห้น้ำขี้มูกโป
เรื่องนี้หนูเข้าใจพี่
เข้าใจใช่ไหมเข้าใจใช่ไหม
เรื่องเหงาหนูเข้าใจกลับบ้านหนูก็คุยกับป้าอยู่เรื่องจะเรื่องฟูมไฟแล้วเรื่องฟูมไฟ
นี่ นี่กำลังมาตกลงเรามาหาหงายกันไหม จะดีไหม
พี่หนูสงสารลูกตัวเองมากเลย กลัวลูกตกไปกลางคืนแล้วหากันไม่เจอพี่เอ้ย ตอนลูกร้องเอาร้องอยู่ไหนเนี่ยต้องไปตามเสียงพี่
นะต้องงั้นสงสารลูกเหมือนกันเนอะ
สงสารลูกพี่เราตามหากันแต่ละหนทางกันแล้วกันนะพี่นะแต่เข้าใจเรื่องเหงาเข้าใจเลย
โอเค โอเค อ่าฮะ อืม
แล้วเรื่องขี้น้อยใจอ่ะเพื่อนบอก พี่เจบอก
อ่าฮะ
เพื่อนผมขี้น้อยใจนะคะพูดอะไรเดนะครับระวังหน่อยนะครับเพื่อนผมแบบเซนซิทีฟนะครับ
คือไอ้เรื่องขี้น้อยใจมันอาจเป็นเพราะว่าเราต้องการความรักมากกว่าคนอื่นอย่างที่เราขาดอะไรอย่างนี้ไงฮะพอเราได้มาแล้วอะไรเงี้ยเราก็พยายามมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยมันเป็นของฉันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม อืมอืม
ทั้งที่แบบว่าจริงๆเราควรจะต้องให้แชร์ให้กับคนอื่นอะไรเงี้ยแต่บางทีมันก็บอกว่าเอ้ยของฉันแล้วพอแบบคนที่สนิทกับเราทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ย feel bad อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเรารู้สึกง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็จะรู้สึกแบบว่าน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมอืม อืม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  อืมอืม
แต่ก็แบบว่าคนที่จะทำให้เรารู้สึกน้อยใจได้เนี่ยมีน้อยคนนะ
ค่ะ อืมตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าพี่บอกว่าพี่ก็เหงาพี่ก็บอกว่าอยากจะมีคนมาเฝ้าบ้านแล้วบอกว่าบางทีก็กลัวเรื่องชีวิตครอบครัวชีวิตคู่ ความรักที่ตัวเองใฝ่หาที่ตัวเองอยากมีเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงพี่
ความรักที่ตัวเองหวังไว้นะฮะคือความรักที่
อืม
เป็นความรักที่เรียกว่าอะไรอ่ะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไม่ใช่ไม่เรียกว่าช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วก็ให้ความอบอุ่นซึ่งกันและกันที่อยากได้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราเองก็มาถึงปูนชนี้แล้วนะครับก็อยากจะหาครอบครัวที่น่ารักสำหรับตัวเองบ้างอะไรเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคนคนนั้นต้องเข้าใจเรามากๆ
อืม ค่ะ ค่ะ เออๆๆ
เพราะเราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองสูงอย่างที่ชาลีว่าหรืออย่างที่หลายๆคนเห็นเพราะว่าจะเป็นคนที่ดูเหมือนว่าจะเป็นคนสนุกสนานเฮฮาแต่จริงๆแล้วมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก
อืมๆๆๆ อาๆๆๆ เออ
เพราะว่าตัวเองมีความรู้สึกว่าตัวเองดูแลตัวเองมาตั้งแต่เด็กจนโตไง
เข้าใจ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าใครมาเปลี่ยนเราคงยาก
อา
นอกจากเราจะยอมเปลี่ยนด้วยตัวของเราเองก่อนอะไรอย่างนั้นก็เลยหมายความว่าต้องเข้าใจกับเรามากๆในขณะเดียวกันไม่ใช่ให้เขาเข้าใจเราฝ่ายเดียว
อื มๆๆๆ อืม อา
เราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยถ้าเกิดคนไหนที่ผมยังไม่เข้าใจเขามากๆผมไม่กล้าคบนะ
เออ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักเขาจริงๆแล้วเราไปคบกับเขาเดี๋ยวเพราะเคยเจอแบบเคสแบบนี้มาแล้วแล้วเสียคือจากการเป็นเพื่อนกันอยู่ดีๆเนี่ยแล้วเราบอกว่าโอเควันหนึ่งเรามีความรู้สึกว่าอยากจะคบกับเธออยากเป็นแฟนกับเธออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อาๆค่ะ อา
จนสานสัมพันธ์กันไปเป็นแฟนแล้วพอเป็นแฟนปุ๊บมันกลับตาลปัตรอะ
ๆค่ะ
โอเคนั่นเราเป็นแฟนกันไม่ได้ละความคำว่าเพื่อนก็หายไปเลยนะ
เออ หายไปด้วย
แล้วรู้สึกเสียดายตรงนั้นไงฮะเราก็เลยแบบว่ากลัวก็เลยแบบว่ากังวลว่าอย่าอย่างนั้นดีกว่านั้นเราเอาต้องรู้จักเขาก่อนจริงๆว่าเราชอบเขาจริงๆนะชอบเขาที่ตรงไหนแล้วเขาชอบเราไหม
อืม อืมๆ อืม อืม อืมๆ
รับเราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ
ต้องเฟ้นหากันพอสมควรฉะนั้นก็ต้องใช้เวลากันพอสมควรไม่ได้เจอกันแป๊บเดียวแล้วก็สามารถที่จะแบบว่าโอเค going ไปได้เลยไม่ใช่คือมันเหมือนกับว่าจะเป็นเอาวิถีของวัยรุ่นมาใช้กับช่วงที่เป็นวัยกลางคนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ขอใช้เวลาเถอะเพราะว่าไม่อยากที่จะแบบว่า
อืม เออได้เลย อืม เออ
อยู่ๆกันไปแล้วมันจะต้องแบบว่า
ไปเลิกร้างกันภายหลัง
และอันนั้นนะมันจะทำให้เราเสียความรู้สึกเพราะเรามีปมตรงนั้นมาด้วย
อืมๆ อืมเมื่อถามถึงเรื่องชีวิตรักชีวิตคู่แล้วเนี่ยชูรักชูรสต้องมีเรื่องนี้ก็คือความรักกับเซ็กส์พี่มองยังไงคะ
ความรักไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเซ็ก
อืม
เซ็กไม่ได้หมายความว่าเป็นความรักเซ็กคือการปลดปล่อยความรักคือการมอบให้และความรู้สึกดีๆซึ่งมีต่อกันแต่เซ็กมันเหมือนกับว่าเป็นส่วนหนึ่งของความรักที่คนเราจะมีได้เพื่อสืบเผ่าพันธุ์ต่อไป
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่เซ็กไม่ได้เป็นตัวนำหน้าเพราะถ้าเกิดเซ็กเอาคนเราเอาเซ็กนำหน้าแทนคำว่าความรักเมื่อไหร่คนเราจะกลายจากคนมาเป็นสัตว์ไปเพราะสัตว์จะมีเซ็ก
อืม ค่ะ
เมื่อมีความต้องการแค่นั้น
อืมๆอา
แต่คนเรามีความรักเป็นตัวนำหน้าเซ็ก
เออ อืมให้เราแตกต่างนะ
ใช่ครับ
มาถึงคำถามสุดท้ายค่ะในฐานะที่พี่เนี่ยนับถือศาสนาคริสต์เข้าโบสถ์ทุกวันศาสนาเนี่ยให้ถือว่าเกิดให้ชีวิตใหม่ของพี่ได้มีการปรับเปลี่ยนชีวิตที่เกิดขึ้นเป็นธรรมเนียมที่ว่าเวลามีคนเสียชีวิตไปเนี่ยเขาจะมีคำจารึกไว้บนหลุมศพว่าอยากให้โลกเนี่ยจำเราไปในรูปแบบไหนยังไง สมมติวันหนึ่งคนเรามันเป็นเรื่องเกิดแก่เจ็บตายถ้าวันหนึ่ง ถึงคราวเราอยากให้คนเนี่ยเราอยากจะจารึกไว้บนนั้นเนี่ยให้คนในทั้งโลกจดจำมอริสเคไว้ว่าอย่างไรคะพี่
คนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นได้มั้ง
ค่ะนี่ และนี่ก็คือคำนิยามของพี่มอริสจริงๆ พี่มอริสเลือกเกิดไม่ได้ แต่วันนี้พี่มอริสเลือกเป็นและเลือกที่จะทำได้แล้ว ชีวิตที่เคยที่รู้สึกว่าเรามองโลกในแง่ร้าย เราไม่เคยรักใคร ไม่มีใครรักเรา วันนี้เขารู้สึกแล้วว่าเขารักคนเป็น และที่สำคัญคนรายล้อมเขาก็รักเขาเช่นกัน วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะพี่มอริสเค ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอให้ตามหาคนคนนั้นให้เจอนะคะ
อืมจริงๆแล้วว่าผมว่าผมก็ว่าเจอแล้วแหละแต่เขายังไม่รู้ตัวครับ
หนูเช่นกันค่ะ เหรอคะ
อืม
อ้าวพี่เร็วต้องรีบไปกับเขานะ <laughs> อ้าวเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าติดตามชูรักชูรสกันต่อค่ะ
<laughs> จะดีเหรอ